หน้าต่างเขาเหรอ
เฮ้ยใช่ ก็ไม่มาเกต
นิว มึงไม่แฟดมาทางโอ้ย
โอ้ no เอาได้เยี่ยม
นุ่ม
เออ แต่ว่าเรากลับมาใช่ไหม
แต่กูเสียอีกในแล้วนะ มึงแต่มันมีอันติแล้ววะมันมีอันติแล้วนิว
เงี้ยโล
อ้าวโดนเฉย
เราก็จะมีแล้วนะ
โอ้โอ้อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง จังงอยนึง
เอ้านี่จะกลับมาดู
ตีคีบให้ตายตัวหนึ่ง
เนี่ยได้แล้วเนี่ย อันติเพิ่งมา
เวทเอ้ย ครั้งที่กวนตีไปแล้วแท้ๆ
สี
โอเค อย่าละอย่าอย่า
เย
นิ้วโดน้แล้วนายโชคดีจังเลย อ้าวกูนี่หว่าไม่ใช่มึง
อ้าวเย่แล้วหนีให้ได้นะ
ไอ้ วิ เอาเลยไปละ
ไอ้เชยนี่อ้าว
ยก
อืม
หายหาย
สวยเดียวสวยอ่ะจี้ไม่โดนจี้ไปทางไหนเนี่ย
กู
ตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
มันสะพายย่า
ไอ้เหี้ย เนี่ยเอาเลยปะล่ะ
นี่ยกแบบหลายยกมาก แปดเข้าเลยปะล่ะ
อย่าอย่าห้าวขอร้อง
<laughs>
อืม
กลัวมันติดอะไรวะ
เอามึงได้สตาติก
ช็อกดิ
ไม่แต่กูกูได้กูได้ชัดเดาหนูหนูตะเภา
ไอ้หนู
หนูหนูอ้วนหนูอ้วน
ทำมึงได้เหรอ
ได้ได้ โหกูทั้งอีกนายทั้งชักดาบ
เออหลัง
รู้ได้ไง อ๋อ
ยิน นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ได้คิวได้คิว
ไอ้นี่มันจะไป
อืม
ได้นะ เย็ดอ้าว <laughs> ตัวอะไรอะ
อย่านะ
เอ้ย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  อย่าอย่าทะลึ่งขอร้องอย่าทะลึ่งกับบอดผมนะ หนู หนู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 
โอ้
โอ้โอ้ no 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 no
อืม
ตัวหลัง
กูไม่รู้แต่กูกำลังเดินลงล่าง
โอ้
โอ้แย่แล้ว
<laughs> แล้วทำไมต้องเป็นกูวะ โอ้ย
ไอ้พวกนี้นะ โอ้ย
เอ้ามาจากไหน
มาจากล่าง
ยังยังอยู่เฮ้ยยังอยู่อ่ะไม่อยู่ละ สิบสิบวินิ้วสิบวินิ้วกูอยู่ข้างหลังมึง
นอก
เดี๋ยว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 อ้าวใครโดนอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ว้าว
เหมือนเหมือนเหมือนรอด อ่ะแล้วกูจะออกไงนี่มังกรเกิดแล้วครับมังกรเกิดแล้วครับ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
ไปเร็วไป
ครับ มันมาแล้วนะครับมันมาแล้วนะครับ
นี่ครับพร้อมครับ
วอร์ด
มาละมีอันติไหมล่ะ
ยี่สิ
ไม่แค่บวกแต่อี
ทีมครับเอ้า มียก
ก็เข้าไปยกมัน
อะไรอะไรบอไฟอะไร
เฮ้ยโอ้โห
เอ้า อะไร
เฮ้ย
อะไรของกูอะไร
ไอ้นี่อ่ะ
อ่ะอ่ะมึงดูดีไปรับไปรับละ
เอาอันนี้มันเวียนนี่หว่า
อ่ะ อ้าวนิวแล้วกูมาแล้วแต่วิญญาณนะ มึงดูนี่ คุโรสโก
โอ้โห
<laughs> โอ้ยโดน บอไฟ อ่าอ่าอ่า งงละส
อันตัดออฟโซิโล่ ทำไมออกของมันกันเลยอ่ะ จบเนี่ย
เฮ้ยมันมันเต้นมันเต้นไอสัตว์นี่มันเต้น
ฆ่ามัน เฮ้ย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  ได้ไหมล่ะคิดว่าได้ไหมล่ะ
มึงดูเลือดกูครึ่งหลอดเองครึ่งหลอดเอง
กูไม่มีอันตินะบอกก่อน กูก็ไม่ต่างกับมึงปะ
เอาเหรอ ได้ดิ ก็ตายดิทางการละเต้นเหรอ
เต้นก็แต่
เต้นเหรอเต้นเหรอ อุ้ยหลบเวนหลบได้เวนหลบได้ ยกให้
จามใส่ด้วยสวย
เจ๋งอ้าวมังกรล่ะ อ้าว อุ้ยมันมีมังกรไฟนี่หว่าคุณลืม แล้วไงวะ
ไอ้เชี่ยนี่
กำลังไป ผายเอ้ย
อ๋อไม่ให้เตะ
เอ้ยรอน้องกู ป่วยอะไรอ่ะ โอ้
กูมีลูกกูตีป้อมละ
เออกูตีด้วยอะ
โอเคสวย
โนม
เย้อย่ามาอยู่กับกุ้ง
โอ้ยอุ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 ้ย
เห็น
อุ้ย
แค่จะปาบอลใส่ นี่ยังปาไม่โดนเลย
ทำไมวะ เน็ตมันปิงหรือยังไงวะ เฮ้ยของผมของผมอย่ายุ่งอย่ายุ่งสามคนเราอะมา ฉายแสงไง เนี่ยแล้ว
อู้สวย
เป็นไงนิวเป็นไง เป็นไงนิว ไฮไลท์นิวตัดเมื่อกี้ตัดลงเลย
If only you'd listened.